สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพอกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับเช้ามื้อนี้พี่น้อง เช้าวัน พฤหัสเด้อพี่น้องเด้อ พามาอยู่ทั้งตลาดนัดโคกระบือทั้งอัน บ้านหลักเจ็ดพี่น้อง อำเภอพรรณา จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้อง พามาสอบถามราคางัวพี่น้อง ราคางัวราคาควายพี่น้อง นะ พี่น้อง ช่วงนี้ก็ มีข่าวดีมาแจ้งพี่น้องเกษตรกรเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ <laughs> คนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพี่น้องเพิ่นว่าเงินหมื่นสิออกก็เด้เงินหมื่นไร่ละพัน ไร่ละพันของแท้เด้อพี่น้องบาดนี้แท้อันครม.อนุมัติเรียบร้อยแล้ว ในวันที่16ธันวาคมพี่น้อง2567วันจันทร์สิมานี่พี่น้อง ไร่ละพันแต่ว่าได้คนละ10ไร่ได้พี่น้องบ่ได้ฮอดละ20ไร่เด้ ได้คนละ10ไร่ไร่ละพันเริ่มจ่ายวันที่16ธันวา วันที่16จ่ายภาคเหนือพี่น้อง จ่ายภาคเหนือวันที่17ภาคกลาง วันที่18จ่ายภาคอีสานตอนบน วันที่19จ่ายภาคอีสานตอนล่าง วันที่20จ่ายภาคตะวันตก วันที่20จ่ายภาคใต้พี่น้อง5 มื้อจบเด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้ใด เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ รอตรวจสิทธิ์เจ้าของได้เลยพี่น้องจ่ายแน่นอนของแท้พี่น้องแต่ว่าได้ไร่ละพันแต่ว่าได้10ไร่เด้อพี่น้องเด้อ แจ้งให้พี่น้องได้รับทราบทุกผู้ทุกคนพี่น้องหลายได้มือหลายเป็นพิเศษพี่น้อง งัวหลายงัวเลี้ยงก็มีงัวเนื้องัวเลี้ยงหลายพี่น้องงัวนี่หลาย เสาร์วันพฤหัสทั้งตลาดนัดโคกระบือทั้งหลักเจ็ด อำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครเลยพี่น้องเด้อมาพี่น้องมาไปเบิ่งน้ำกัน11,000
แมนครับต่อรองได้
โอ้งัวเล่นี่เนาะ
ลูกสาวงามส่งฟรี
สูงโอ้ <laughs> 21บ่ติ สูง160ฮอดบ่150เนาะ40เนาะ เป็นงัวขุนเลยพี่น้องขุนได้เด้อ งัวโค้ง มันได้ลูกตัวละนัดนี่ลูกฮอด4แล้วไป
ลูกบางสองตัวนี่ละครับ
ลูกสองเนาะ นี่ท้องว่าง ราคา21,000ราคาต่อรองได้ห้อยนัดเบอร์ติดต่อเบอร์
082ครับ
082 104
104 2350ครับผม
2350นะพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้โทรเข้ามาเลยพี่น้องว่าเลย บักเถิกใหญ่ คือบ่ขายหรอกใหญ่ ห้องไผล่ะหมอป่าของเจ้าบ่ คือขายแล้วไปล่ะ คือบ่ขาย อยากได้จักบาทอ่ะนี่37คือบ่ขายให้เวียด เวียดบ่ซื้อบ่มันใหญ่โพดบ่ เพิ่นจะได้37พี่น้องเป็นงัวเล่ โอ้มันขุนมาเลยเนาะ37,000มันได้จักปีแล้วนี่
3 ปีแล้ว
3 ปีแล้วเนาะ คุณได้เนาะ37,000พี่น้องใส่อีกหมู่หนึ่ง เขาหุ่มแซ่ๆหุ่มเศร้านี่บ่
34,000สองตัว
โอ้สองตัวนี่34,000สีขาวเนาะ นั่นพี่น้อง เป็นงัวเนื้อเนาะ งัวเนื้องัวเนื้อ นี่พี่น้อง34,000 34,000อันนี้37สองตัวพี่น้อง งัวเนื้อ34,000จะถีบเด้อ ราคาต่อได้อีกเนาะป่าเนาะ ต่อรองได้บ่ล่ะ ได้เนาะ เบอร์เขาเบอร์ใดล่ะบัดนี้
089
089
04
04
88
88
317
317เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าสองตัวขาวนี่34บักเล่นี่37ราคาต่อเอาพี่น้องตัวแม่นี่แม่นบ่ตัวแม่นี่12เนาะนี่พี่น้อง แม่นางนี่12แม่แดงนั่นเด้บัดนี่โอ้ของเฮามีแค่นี้
เดี๋ยวคนจะไปถามมึงโยมให้
ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลยมีสียาง งัวเลี้ยงก็มีงัวเนื้อก็มีพี่น้อง แม่ลูก เอาไว้แล้วห้อยลงแม่ลูก
4,000
โอ้ห้อยออบห้อยออบ งัวแดงก็มีงัวขาวก็มี
โอ้สวัสดีครับทุกครับในงานบองโอนครับผม
<laughs>
อย่าว้าวได้สิบคือเก้าฮะ
โอ้ แม่ลูกจักบาทละแม่ลูก
สุดที่โตครับสุดตั้งฟาร์มเลยครับ
โอ้สุดตั้งฟาร์มจักบาทละ
25,700
สี่ตัว
ครับ
โอ้สี่ตัว25,700พี่น้องใครมีตัวใดเนี่ยล่ะโอ้ตัวขาวเด้อเนาะ อีเขากรอบเป็นตัวนึงเนาะ อันนี้ลูกแดงนี่แม่นบ่นี่
ลูกมันตัวแดง
โอ้ผุนเนาะ
ลูกมันตัว
ลูกนี่ลูกนี่ลูกมันพี่น้องนะลูกตัวแดงตัวน้อยน่ะเนาะ ลูกตัวขาวตัวใหญ่นี่สี่ตัวนี่สุดตั้งฟาร์ม27,000
25,700
700
25,700
โอ้25,700พี่น้องเบอร์ติดต่อครับเบอร์
093
093
475
475
0849
0849เนาะ
ครับไม่ไกลส่งเสียเงิน
<laughs> บ่ไกลส่งเสียงกันเพิ่นว่า ผู้ใดสนใจพี่น้องโทรเข้ามาเลยเด้อพี่น้องเด้อ แม่ลูกลูกจักตัวแล้ว ลูกแรกเนาะ โอ้แม่มันนี่สูงเนาะ สูง140เท่าไหร่นี่105พุ่นบ่ 141 17 1 47 ได้พี่น้อง ลูกแม่บ่นี่
ลูกแม่
โอ้ลูกแดงยังครึ่งอยู่ แม่สูงหัวลุ้นอย่างดีเนาะ นี่พี่น้องหัวลุ้น ราคาเท่าไหร่ปอ
30,000
ฮะ
39,000ครับ
39,000ได้พี่น้อง39,000นี่ลูกแม่อย่างดีนี่
ต่อรองได้ครับ
เป็นว่าราคานี่ต่อรองได้พี่น้อง ราคา39,000มาจังแม่ละเมื่อนี่ แม่เดียวนี่เนาะ เป็นแม่ลูกหัวหลุนพี่น้องแม่เพิ่น ราคาต่อรองได้เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
092
092
540
540
6725
6725เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจแล้วโทรเข้ามาเลยพี่น้อง
20,500
มันมีลูกคนบ่
นั่นเลย
โอ้น่ะลูกคนน่ะเนาะอยู่ท้ายตัวเถิกเห็นบ่พี่น้อง ลูกจักตัวเหรอฮะ
ลูก นี่ละ
ลูกตัวแรกนี่บ่ โอ้ลูกตัวที่สอง ลูกเถิกอย่างดีเนาะ นี่พี่น้องลูกตัวผู้ลูกตัวที่สองเพิ่นว่า แม่นี่สูง104เนาะ ราคา20,000นี่บ่ 20,500เนาะราคาต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อห้อยทองเบอร์ติดต่อเฮาเบอร์ 087 231 4282พี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาเลยพี่น้องเด้องัวเนื้อเนาะตกใหญ่พี่น้อง
ครับ
เฮ็ดพอพันไก่เนาะ
ได้
เท่าใดราคาเพิ่น
29
29,000
ครับ
โอ้29เพิ่นว่าพี่น้อง29บักเถิกนั่นก็แม่นบ่นั่นบักเถิกดำน่ะ
ขายแล้ว
ขายล่ะเหลือตัวเดียวนี่
ครับ
เพิ่นว่าเหลือตัวเดียวนี่พี่น้อง 29,000ตัวแม่บ่มีบ่
ขายไปแล้ว
โอ้ขายบ่ล่ะเอามื้อนี้ได้ขายดีเนาะเป็นงัวเลี้ยงบ่
งวดเนี้ย
โอ้งัวเนี่ยเนาะงัวเนี่ย
ขายเถอะ
<laughs> เพิ่นว่าขาย
ขายถือขายถือ
ขึ้นบ่ได้ขายลงเอา
มันเลยได้ขายลง
เหลือตัวเดียว
ครับ
ห้อยทุยห้อยทุยพี่น้องเหลือตัวเดียวเบอร์ติดต่อเบอร์
063
063
973
973
9039
9039ด้วยพี่น้องเด้อ
มาลงเองเลยดิ
ผู้ใดสนใจโทรมาเลยพี่น้อง เพิ่นว่ามื้อนี้ขายดีเด้อว่าซั่นขายไปล่ะ โอ้เหลือแต่แม่มัน ได้ลูกจักตัวแล้วนี่ ลูกวางสามนี่ติ เพิ่นว่าลูกสามเลยเด้อพี่น้อง เท่าใดราคามันนี่
17,500ตัวได้น้อย
โอ้17,500พี่น้อง เป็นว่าแยกลูกมา สูง104เนาะ บ่ฮอด20,000เด้อพี่น้อง17,500ราคายังต่อได้อีกใส่อีกตัวหนึง
แล้วตัวบ่ทายกับตัวนั้น
ตัวนั้นเนาะบักเทิกน้อย เขียงเนื้อเนาะ พูดเทิกน้อยจักว่าบักเทิกอ่ะ
7,500
ตัวนั้น7,500เอาบักเทิกเนาะ ผู้ใดต้องการลงเขียงเราได้เลยเนาะ อันนี้17 อันนั้น 7,500
7,500 ตัวนี้ก็ 7,500
ราคานี่ยังต่อได้อยู่
ต่อได้จักหน่อย
เบอร์ติดต่อเบอร์
090
090
259
259
7127
7127เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลยพี่น้อง
ย้ายอันบ้านนั้น
แข้งขาดีอยู่
แข็งดีมันเลย
จักบาทเหรอค่าเนื้อ
บอกของเพิ่นขายต่อ11แล้วนะ
โอ้ราคาไป11ละ
ครับขายต่อแล้ว
เขาเจ้าขายในตลาดเนี่ยเนาะ
ตีเป็นเนื้อเหรอครับ
ตีเนื้อเนี่ยเป็น11,000มันโพโวเพเวเนาะ
เพราะว่าเว้เขาแต่มันสิเป็น13 อยู่นะ
นี่ล่ะโพโวเพเวเขาก็เอาไปเฮ็ดเนื้อละ
มันก็ต้องยอมรับมัน ว่าหมู่เขายืนอยู่ดีมันดิน
โอ้ มันดิ้นอยู่ผู้เดียว
แต่ว่าหันบ่ซ่อนหันดินมันไปเลี้ยงยากคนเห็นนำใหม่
ดิ้น คนบ่อยากเลี้ยงเนาะแบบนี้ขายเป็นเนื้ออย่างเดียว
ๆเป็นเนื้อไปเลยครับถือว่านิสัยเพิ่นอยากไปเนื้อก็ให้เพิ่นไป
เขาเจ้าซื้อกัน11พี่น้อง
เพิ่นขายไปแล้ว
เลี้ยง งัวเลี้ยงเนาะบ่แม่นงัวเนื้อเนาะ โอ้ตัวนี้งัวเนื้อเพิ่นว่าเนี่ยมันโพโวเพเว
ฮ้อนอยากกินยากก็เลยได้เป็นเนาะ
มันสมเราไปล่ะ โอ้งัวยังหน่อยอยู่เนาะ
ขาย บ่ฮอดหมื่นดอก
ดึงมันไว้จักหน่อยนู่นล่ะ
900 595มันไปขาย11
งัวแม่สาวได้พี่น้อง
มันไปขายบ่ฮอด11ดอก
ไว้จักหน่อยมันฆ่าตัวยันตัวนี้ยันไอ้ลาหมุนดูโซ่หุ่นดู
ผมไม่ล่ะผมเบื่อ
โอ้งามอยู่ตัวเนาะ ยังหาได้สมบ่ติ
ขึ้นรอบนึงอ่ะขึ้นข้างรอบนึง
ขึ้นแล้ว
มันเดือด
ราคาเท่าไหร่ราคามัน
สร้างมันผม
โอ้ราคา30,000พี่น้อง
คันว่าแบบนี้มัน
แม่นางเสแดงๆงามๆเลย
รู้นี่นะมาท่าน
เพิ่นว่า 30,000 ว่าซั่น
จะไปต่อเสือของเขาเลยดิ
ราคายังต่อรองได้เนาะ
ผมรู้เลยว่าเขาไม่ต่อเสือ
นี่พี่น้อง 30,000
แต่ว่าสิว่าสิขอเสือเขาคือสิบอกว่าให้ต่อเสือ
เป็นแม่สาวเขาตั้งทายแขวแต่ว่าเป็นสัตว์แล้ว
ต้องบอกลูกค้า ว่ามันบ่ขี้ร้ายได้เจ้าเบิ่ง
ราคายังต่อได้เนาะ
ลูกกระแดง
มาจากตัวละมื่อนี่ โอ้ยังตัวเดียวเนาะ
แต่มันบ่ดีมันสิเป็น
30,000 30,000ราคาห้องต่อรองเอาเบอร์ติดต่อเขาเบอร์ 063 040 6861บ่
ครับ 6866
นี่พี่น้อง ฮะ
6866
โอ้6866ด้วยพี่น้องเด้อมัน61นี่66ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลยพี่น้อง เด้อว่าซั่นเพิ่นว่า
เข้ามาแต่ละคนฮอดย่านสิส้นหันบ่ส้น
มันพอโวเพเวอยู่แต่ว่าบ่ส้นคนดอกแต่ว่าหันบ่ยืน
บ่ส้น การบ่ส้นแต่ว่าหันคนย่าน
เนาะเฮ็ดให้คนย้านมันบ้องมันตื่นบ่
สิบ่ได้อ่าน เขามาอ่านแต่เนี่ย
นี่
หมู่เขาก็บ่ตื่นเลยหรอ
เขาเจ้าก็บ่เลี้ยงเนาะบ่ซื้อเลี้ยงแบบนี้พอโวเพเวอย่าเลี้ยงนี่พี่น้องเพิ่นว่านี่แบบนี้
วนอยู่
หมู่เขายืนก็บ่ยืนนะหมู่เขา คนไปคนมาอยู่ว่าเป็นตะเลี้ยงงัวแบบนี้พี่น้อง เขาไว้ล่ะเขาไว้ล่ะนี่ <coughs> เขาคือผักเขาไว้ล่ะนี่
ครับ
เขาไว้ล่ะนี่
จักครับ
ของท่านร่องบ่โอ้งัวท่านร่อง <laughs> เขาของแท้เนาะ
ถ้าถือ 10,500 นี่
15,000บ่นี่มันม่านบ่นี่
ม่านเล่เล่
โอ
แม่นอ้างบ่เล่นเป็นอีหยัง
้
จักเบิ่งเอาโลด
เขาได้การเลยพี่น้อง
งามบ่บาด
15,000บ่ติ
เอ้ยถือพวก
เพิ่นว่าคือของแท้
งามเบิดพูด
เบิ่งเขามาโลดพี่น้องผู้ใดมักสายเขาง่องละแม่นเลยพี่น้อง
15,000
ราคา15,000เนาะ เพิ่นเบอร์ติดต่อเขาเบอร์ไหนล่ะ
090
090
858
858
8037
8037เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลย เบิ่งโลดพี่น้องว่า 10,500 เพิ่นว่า โอ้สองตัวแม่ลูกนี่ ลูกจักตัวลั่น
ลูกแรกว่าลูกแรก
เพิ่นว่างัวลูกแรกว่าซั่น โอ้ลูกจากนี่เนาะ เท่าใดราคามัน 21,000 20,000 กับ 1,000
ราคานี่ต่อได้เด้อ
แม่กับลูกดีเนาะใส่อีกตัวหนึ่ง
ตัวนั้นตัวแม่นาง
โอ้แม่นางจะบาทแม่นาง
แม่นางนั่น11,500
โอ้แม่นาง11,500พี่น้องนี่แม่นาง 11,500เนาะ อันนี้เศร้า
เศร้าเอ็ดเศร้ากับพันหนึ่ง
กับ1,100พี่น้อง
ประกันตำนี้เด้อ
ตำนี้บ่มีเนาะ ตำนี้บ่มีพี่น้องของผลิตวาลิตเบอร์ติดต่อเบอร์
064
064
301
301
4167
4167พี่น้องผู้ใด
โทษนะพี่น้องเด้อฟ้าวโทร
เพิ่นว่าฝ้าวโทรมาด้วยพี่น้องเด้อเพิ่นว่ามันขายแล้วยังโทรมาเลยเนาะนี่พี่น้องแม่กับลูก
นี่12
งัวมันได้ลูกแล้วไปนี่
ว่าแม่สาวครับนี่
โอ้ยังเป็นสาวยังออกเล่เด้เนาะ เป็นงัวเล่สูงเท่าไรความสูง
235
เพิ่นว่า135ยาวเลยพี่โตพี่น้อง ลำตัวยาวดีอยู่ ราคา13บาทติ
ราคา13
โอ้ 13,000พี่น้องขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจแล้วโทรมาเลยพี่น้องเบอร์ติดต่อเบอร์
084
084
016
016
9133
9133ผู้ใดสนใจอยากได้โทรเข้ามาเลยก็หลายเนาะ
ของถือแล้ววะ
บ่
เน้นถือรถ
ต้องขายถึงจังได้ขายบ่
แม่น
มันขายแพงบ่ได้ขาย
บ่ได้ขาย
โอ้เพิ่นว่าต้องเน้นถึกๆจังได้ขาย
ขายแพงบ่ได้ขาย เน้นถือเน้นถือซื้อถือมาขายแพง
เนาะ โอ้ซื้อถึกขายถึก5,500โอ้นอได้การเนาะ เพิ่นว่า 4,500ว่าซั่น แม่งัวได้พี่น้องบ่ <laughs> ฮอด5,000 4,500เขาเจ้าซื้ออยู่ตลาดนี่ล่ะจักบาทก็ราคามัน โอ้งัวน้อยพี่น้องงามอยู่หน่อยก็งาม 12,500ตัวนั้นเด้อซั่น
เจ้าของไผจ้ะ
ของเฮามีตัวเดียวนี่บ่ โอ้อันนี้ 12,500ไม่มีแม่ลูกอีกพร้อมพี่น้อง นี่เนาะโอ้นี่งามเลยพี่น้องงัวงามเลยนี่ โอ้ลูกตัวเถิกลูกแม่เนาะ
แม่ค่ะลูกแม่
ลูกแรกบ่
ลูกสองจ้ะ
ลูกตัวที่สอง แม่สูงร้อยเท่าใด ฮอด104บ่
เปิดไว้39,000 บาท
ราคา 39,000พี่น้องเป็นแม่ลูกด้วยพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจเลยโทรเข้ามาเลยพี่น้องเบอร์ติดต่อฮะเบอร์
เบอร์063
063
662
662
2475
2475เนาะผู้ใดสนใจโทรเข้ามาพี่น้องห้อยกุ้งห้อยต้องห้อยต้อยสว่างเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง ถึงว่าเลี้ยงว่าเผื่อพ่อจะเลี้ยงเป็นตะเลี้ยงอยู่ดอกว่างามอยู่ ราคาต่อรองเอาพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้เงินนั่น เงินหน้าพี่น้องเงินเขาเอิ้นไร่ละพันนั่นสิเริ่มออกแล้วเริ่มจ่ายแล้ว วันที่16ธันวาเป็นมือแรกเด้อพี่น้องเด้อแจ้งให้พี่น้องเกษตรกร อันเงินนั่นเขาไร่ละพัน วันที่16จ่ายภาคเหนือก่อนหมู่พี่น้องวันที่16วันที่17จ่ายภาคกลางพี่น้องวันที่18อีสานตอนบน กับอีสานวันที่19อีสานตอนล่างพี่น้องวันที่20ภาคตะวันตกกับภาคใต้เด้อพี่น้องเด้อ วันที่20 5 มื้อเพิ่นจ่ายรวดเดียวภายใน5 มื้อจบเลยพี่น้อง ผู้ใดเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ตรวจสิทธิ์เจ้าของเบิ่งเตรียมไปรับเงินพี่น้อง แต่ว่าเป็นมื้อเป็นมื้อได้พี่น้อง จำมือให้มันดีเด้บ่ได้จ่ายมื้อเดียวกันเด้
ผมมีรับมือนั่น 9,500
โอ้ 9,500ซื่อๆนี่
ครับ 9,500
โอ้นี่พี่น้องบักเถิกหรือแม่ล่ะ
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่เนาะนี่พี่น้องเป็นงัวเลี้ยงนี่เนาะ
งัวเลี้ยงงัวเลี้ยง
9,500ซื่อๆนี่เพิ่นว่า บักเถิกนี่เด้ซั่น
บักเถิกบ่แม่นของผม
บ่แม่นของเฮาเนาะ 9,500พี่น้องมันบังนี่นะไป เป็นแม่นางเห็นแล้วบัดเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่พี่น้อง เพิ่นว่า 9,500ราคายังสิลดได้อีกบ่นี่
ได้อยู่ครับได้อยู่
ลดได้เนาะเพิ่นว่าผู้ใดสนใจล่ะโทรมาเบอร์ติดต่อเบอร์
086
086
120
120
7305
7305เด้อพี่น้องเด้อ
ถ้าอยู่ใกล้เดี๋ยวส่งฟรีเด้อ
เพิ่นว่าใกล้ส่งฟรีว่าซั่นพี่น้อง ของผู้ใหญ่บ้านเนาะสอฤาษีพี่น้องผู้ใดสนใจโทรเข้ามาครับผมมาดู
อันหนาว่า
โอ้ไปอยู่ไสมาไส
ไปเฮ็ดงานกรุงเทพ
โอ้เฮ็ดงานกรุงเทพเนาะ
แต่ว่าก็สิไปอีกอยู่มา
ไปอีกอยู่
ก็ฟ้าไปกันไปแต่มาหาเขาแต่ก่อน
ปีใหม่แล้วยังไปเนาะ
ปีใหม่แล้วก่อน
เนาะปีใหม่แล้ว มาเที่ยวซะก่อน
ไปหาเงินก่อนหาเงินมาซื้อไฟนี่แหละ
บ่ โอ้เขาเจ้าบ่เห็นหน้าโดนแล้วเขาว่า
เอาอยู่บ่เดี๋ยวเอาเงินให้
เพิ่นน่ะห้อยพงสิจ่ายค่า ดีเลี้ยงไว้บ่ น้องเนยพี่น้องน้องเนย
เนี่ย
ไป ว่า
ไปเรียกให้พอพันก็ได้ครับผม
33,000ราคาห้องพี่น้อง
ต่อรองได้จักหน่อยนะครับผม
ว่ายังต่อได้อยู่ซั่นมาจากตัวละมื้อนี่
ตัวเดียวนี่แหละครับ
โอ้เถิกเดียวนี่เนาะ
ครับผม
33,000เด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นให้27
เวียดให้27เหรอ
ครับ มันรู้เพื่อนผมซื้อว่า30,000ล่ะพี่น้อง
ซื้อมา30,000
แต่ว่าผมก็ซื้อแพงอยู่ดิ
เนาะ
เพิ่นจะ
แต่ว่าราคานี่
แล้วก็จะให้ซ้ำนี่ก็ได้
ราคาห้องเนาะต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ครับผม
เบอร์ติดต่อเบอร์
088ครับ
088
534
534
0046ครับ
0046เนาะ
ครับผมพี่น้อง
ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อโทรมาสอบถาม นี่บ่อนขายเป็นนี่บ่ โอ้ขายคู่นี่เนาะแม่นางนี่เนาะ ขายหลายปานใดล่ะสองตัวนี่
29,000
อันหมูนี่เด้ใส่แม่นเฮาบ่นี่
แม่นนี่
แม่ลูกนี่ โอ้มันเป็นแม่ลูกด้วยหน่อยเนาะ เท่าไหร่ได้แม่ลูกนี่
37
37,000ลูกแรกบ่ ลูกตัวที่เท่าไหร่ฮะ
ลูกที่สอง
เพิ่นว่าลูกตัวที่สองแม่สูงอยู่ได้พี่น้อง สูงใหญ่ดีอยู่ เพิ่นว่า37,000เพิ่นว่าพี่น้อง ราคาต่อเอาอันแม่นี่เด้แม่นบ่นี่ บ่แม่นเนาะอันแม่นางน่ะบ่แม่นแม่แยกลูกบ่แม่นั่น
ตัวนี้ก็แยกลูก
เท่าใดแม่แยกลูกนั่น นี่พี่น้องเพิ่นว่า15,000ตัวนี้ สูง150เพิ่นว่า15,000เด้อพี่น้องเด้อนี่เพิ่นแยกลูกไปนี่15,000แม่ลูกขาวนี่เด้สันแม่นี่เด้ แม่นเฮาบ่ บ่แม่นเนาะ
นี่คู่นี้
โอ้นี่เนาะแม่นางขาวนี่เนาะ คือถึกด้วยแม่เหรอ ตัวผู้เนาะโอ้งัวเนื้อพี่น้องเท่าไหร่ราคา26,500สองตัวเนาะ นี่พี่น้องเป็นคู่26,500นี่คู่นี่พี่น้อง ถือตัวละ13ปลายพี่น้องนี่26,500นี่คู่กันนี่พี่น้องงัวเนื้อสำหรับเคียงเนื้อเด้อพี่น้องเด้อ งัวลงเคียงพี่น้อง26,500ราคาต่อได้พี่น้อง บ่เท่านี้บ่เฮาเนาะ เบิดแล้วเนาะ
ยังอยู่คู่นี้
โอ้คู่นี่เนาะ มาฟังนี่พี่น้องฟังนี่ นี่แม่ลูกแม่ลูกบ่นี่ หลายไปไหน19เนาะ แม่ลูกนี่19,000พี่น้องนี่ลูกแม่บ่ล่ะ ลูกแม่ย่างดีเนาะนี่พี่น้อง ราคา19ราคาต่อรองได้พี่น้องเบิดแล้วเนาะ
ยังตัวน้อยนะ
โอ้ตัวน้อยหลายไปเลยตัวน้อยนี่
7,500
นี่พี่น้องตัวน้อยนี่7,500พี่น้อง
มันแดง
บามันแดงราคาต่อได้พี่น้อง
บอย
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
087
087
932
932
9584
9584พี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ โทรเข้ามาเลยพี่น้องสอบถามมาต่อรองเบิ่งนะแต่ว่าซื้อถือเป็นตะไน เขาเจ้าก็หายอยู่จะไปถามหาหลายประสบเขาเจ้าว่าพี่น้อง มาเลยแล้วก็เจ้าซื้อมันรถใหญ่ได้มาเอา เพราะมันรถน้อยเด้รถ10 ล้อพุ่นเด้ เขาเจ้ามายัดเอาได้หลายอยู่ได้มื้อนี้ เขาเจ้าหาทางเขาอยู่พี่น้อง สุดทำฟาร์มปิดการขายแล้วเนาะ นี่พี่น้อง ปิดการขายแล้วเพิ่นว่าสุดทำฟาร์ม
24,000
24,000ว่าที่ขาย เขากำลังเอา ควายขึ้นรถพี่น้อง เชียงเนื้อเชียงเนื้อ ส่วนมากเป็นงัวเนื้อพี่น้องงัวเนื้อเนี่ยขายดี งัวเลี้ยงบ่ค่อยได้ขาย แต่ว่างัวเนี่ยก็มันหลายเขียงพวกเขียงแหน่พวกไม้หอย ทั้งไก่สายขุนแหน่กับเวียดนามแหน่พี่น้องมันซื้อนี่แม่นเบิดแล้วนี่ ทั้งเวียดนามทั้งคนไทยซื้อ รถเวียดนามมาอยู่เมื่อกี้มันเข้าซอยได้เด้นี่ เพิ่น ขายแล้วไปบุนี่ ของแท้ๆเลยพี่น้องขายแขวแล้วเนาะ
ขายแก้วครับ
สมแล้วไปนี่
ยังครับขึ้นสองรอบแล้วครับ
ขึ้นได้สองรอบแล้วพี่น้องสูงเท่าไหร่ความสูง
140อยู่บ่ครับ
เพิ่นว่า104พี่น้องเป็นตะเลี้ยงงัวเลี้ยงเนาะ ราคาเท่าไหร่ล่ะนี่
เอามา31,000ครับ
31,000เด้อพี่น้องเด้อ ราคานี่ต่อได้เนาะ
ได้ครับ
เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
093
093
086
086
4604
4604เนาะนี่พี่น้องผู้ใดสนใจแล้วโทรมาห้อยหยังล่ะ
มันเซลครับ
ห้อยเซลเนาะนี่พี่น้องบางย่างบางย่างพี่น้องเป็นแม่นาง เป็นงัวเลี้ยงอยู่พี่น้องผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ แดงจนแสบตาลูกจักตัวแล้วนี่
ลูกแรกลูก
โอ้ลูกตัวเถิกอย่างดีนี่พี่น้องเศร้าเท่าไหร่ก็
25ครับ
25,000เนาะนี่พี่น้องแม่กับลูก แดงยิ่งเครื่องอยู่พี่น้อง
แดงจึง
สีแดง ลูกตัวเถิกพี่น้อง
แม่น
นี่
ตัวนั้นลูกตัวแม่สวยๆเด้อตัว
โอ้นี่ลูกแม่เนาะตัวนี้เนาะ อันนี้ลูกแม่เพิ่นว่าพี่น้อง แต่ได้ลูกเพิ่นโอ้นี่เนาะ ตัวนี้เนาะ
ประมาณบ้องครับ
เพิ่นว่าลูกแม่อย่างดี
แม่มาจักเดือน
แม่นี่ม่านแล้ว เป็นงัวไทยใหญ่เด้เนาะ
แม่ว่าไทยใหญ่ครับ
งัวไทยใหญ่เด้พี่น้องเด้อ
แม่ประมาณ4-5 เดือนนะ
เพิ่นว่าแม่นี่ม่านได้4-5 เดือนแล้วนั่นลูกเพิ่นลูกตัวแม่ ราคาเท่าไหร่ล่ะ
31,500ครับ
เพิ่นว่า31,500เด้อพี่น้องเด้อนี่แม่ลูก นี่ผู้ใดสนใจก็ต้องโทรมาพี่น้อง แม่ลูก
แม่น
นี่แม่ก็ลูกพี่น้อง31,500เนาะ
แม่สูง140
ราคาต่อรองได้พี่น้องเบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
086
086
240
240
753
4753ด้วยพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจแล้วโทรเข้ามาเลยพี่น้องเพิ่นว่า มันกำลังต่อรองกันอยู่ ว้าวพี่น้องมันหาทางเขาบ่ได้มันแน่นรถแน่น เปิดไฟมามาบอยู่ เวียดนาม มันสิเชี่ยทางเขาข้างในล่ะเพราะงัวเขาเจ้าได้หลายตัวอยู่เด้ แล้วหาวิธีทางเขาอยู่ หอยเวียดนามมาซื้อประจำพี่น้องแต่ว่าซื้อ11เอากำไรแค่500
แค่500ค่าน้ำมันน้ำมัน
แม่นางเนาะ ของหอยเบิดเบอร์เด้อเบอร์11,500เบอร์มา
11นี่
เบอร์ มาเบอร์ได้ล่ะ
098
098
759
759
0263
0263เพิ่นว่า11กับ500ราคาขายเลยราคาต่อ
ราขาย11
ขาย11ขาย11เพิ่นว่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
11 11อันย่างมาสองรอบเลยฟังนี่บ่เห็นแม่โอ้แม่นาง ม่านแล้วบ่นี่ ม่าน เพิ่นว่าได้4 เดือนว่าซั่นสูงเท่าใด ความสูง
มันสิบ่ร้อย
104เนาะ4ถอยเนาะ เกือบ4พุ่นล่ะพี่น้องหรือว่า4นี่พี่น้อง สมยังเอาไว้สม
สมโตแล้วงัว
สมพอพันเนาะ พอพันของแท้ของแท้อยู่
พันลูกหลอกเลย
สมได้นมมันตึงแล้วบ่
เขาจะได้4 เดือน
4 เดือนเออ4 เดือนก็แม่นางมันก็จะตึงจังน้อยแล้ว
ถึงจังไง
เท่าใดราคามันนี่
27,500
27,500เนาะราคาห้องต่อเอาพี่น้องอันแม่นี่เด้บัดนี่
แม่นี่ 17,500
17,000บ่ฮอด20,000แม่นี่เนาะแม่นางเนาะ 17,000อันนี้เศร้าก็
27,500
27,500พี่น้องงามอยู่ถ่ายดีอยู่
หน่อยๆจ้อๆเรียก
เนาะเป็นตะเลี่ยงอยู่พี่น้อง 27,500แม่นี่
ใหญ่เด้อแม่มันบุก
เนาะ27,500อันนี้ 17,500เนาะ
7,500
เป็นแม่นางแม่นางเป็นควายเป็นงัวเลี้ยงนี่พี่น้อง เป็นงัวเลี้ยงทั้งคู่ผู้ใดสนใจโทรมาเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
065
065
016
016
3328
3328ขอบคุณทั้งสว่างเลยพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจจะโทรเข้ามาเลย ขายสี่ตัวเหลือตัวเดียวนี่ เหลือสองที่จักบาทแล้วนี่ 24,000เนาะ ตัวนี้เด้บาทนี่
7,500
7,500พี่น้องราคาต่อรองได้
7,500ตัวใด
บ่เบอร์ติดตัวเด้อหอยวนเนาะเบอร์ติดต่อเบอร์
085
085
43
43
5887
5887เด้อพี่น้องเด้อ
เราเอ็นกินแค่
โอ้วิลาวันเฮ็ดได้กินแซ่บไม่เมนูเด็ดๆนี่ไม่หยังเหรอของเรา
เอ็นหมดเราเอ็นหมดละแซ่บหมด
บ่ แกงหน่อไม้บ่
ผู้อื่นบ่กินนะตำหุ่งก็แซ่บ
โอ้แกงหน่อไม้ก็แซ่บ
แซ่บหมด
วิลาวันว่าติ
เจวิรวัน
โอ้เจวิลาวันเพิ่นว่า
เศษ
เฮ็ดกับข้าวแซ่บ
แซ่บ
หมอป่าเพิ่น
มีเมียผู้เดียวเลยล่ะ
ผู้เดียวบ่
ผู้เดียว
ผู้อื่นบ่มีเนาะ
บ่มีละ
ตัวสำคัญเลยเนาะ
มันเป็นเนื้อแต่ว่าบังบ่ได้อะมันก็
เอาเบิ่งบ้องพร้อมบ่เดียวนี่
บังเละเอาไปขุนมันจังออกแต่มันบ่ออกนี่นี่
โอ้
ว่านั่น
ต้องบ้องยาวๆบ่
แม่นเอาไปขุนอีกมันจังออกอันนี้มันออกแล้วนี่
โอ้มันอยู่ล่ะ
เออเจ้าน้อยมันก็แตงนั่นก็ไปแล้ว
โอ้เพิ่นว่ามันเป็นน้ำบ้องมันบ่ย่าน บ้องมันหัดมันเลยบ่ออกหลายเพิ่นว่านี่ อันบ้องย่านๆยาวๆออกเนาะ
แบบซาลูเล่ค่อยน่ะ
โอ้เขาเจ้าเบิ่งบ้องเด้อพี่น้องเด้อนี่เวลา
คุณมันก็ตึงเนาะ
เบิ่งบ้องมันนั่น
บ้องมันหมด
ไอ้บ้องย่านๆมันสิขุนได้อีก อันบ้องแบบนี้ขุนไปบ่ได้เพิ่นว่าเขาให้27แต่คนขายขายบ่ได้6,000บ่ดิ
เขาที่ยังบ่ได้
เจ็บขาบ่6,000ว่าซั่นพี่น้อง6,000ไปมีหลักอยู่เด้เนาะ6,000สายขุนเนาะ เล่ขุนเล่ขุน สายขุนเท่าใดราคาเพิ่น
แข้งขาดีๆ11,500 แม่น
1,500 ราคาต่อรองได้ตัวแม่ไหนแม่นบ่แม่น่ะ
บ่แม่นครับ
มีตัวเดียวนี่บ่
ครับ
นี่แม่เดียวนี่พี่น้องห้อยขวัญเบอร์ติดต่อเบอร์
061 ครับ
061
379
379
0811 ครับ 11
0811พี่น้องผู้ใดสนใจเด้อตลาด หน้าตลาดอันนี้ตลาดหลักเจ็ดนี่ก็ ตลาดก็คึกคักอยู่พี่น้องสรุปแล้วขายดีอยู่ แต่ว่าเป็นงัวเนื้อเด้อพี่น้องเด้องัวเนื้อขายดี เพราะว่าเวียดนามเขางัวเลี้ยงคือเก่า งัวเลี้ยงก็ขายยากคือเก่าบ่มีคนซื้อเลี้ยงแต่ว่างัวเนื้อก็ได้ขายดีอยู่ เพราะว่ามีเขียงเนื้อเขามาแน่กับเวียดนามแน่กับพ่อค้าทั้งอื่นก็มาซื้อไป ส่งขอกขุนอยู่ก็มีอยู่พี่น้อง สรุปแล้วงัวเนื้อไปได้ดีอยู่พี่น้องแต่งัวเลี้ยงล่อสะก่อนล่อคนเลี้ยงพี่น้อง